เดี๋ยวเปิดพยายามฟังเสียงรถสตาร์ท
กับเพื่อนหยิบของอยู่
ก็ว่าหน้าหนาว สาวสาวพาเธอ คนลอยเย่
ว้า
วิใครร้องเพลงอ่ะ
ว เขามีปุ่มกด
เพลงอ่ะพอมาก
ของ The Toy
หรอ
The Toy ยา
ก็นึกว่าใครร้อง
ไม่มีใครในที่นี้ร้องเพราะเท่ามึงอีกแล้วโว้ย โอ้ยเอลสูมือสองกูละ
มันแน่อยู่แล้วจ้ะ อย่างกล้วย เฮ้ย เจ็บนะ
เออเออเออ เออเออเออ
อืมอืมเจ็บนะอีดอก เมื่อกี้ทำอะไรไว้
มารีนาคอสมารีนาคอสมารีนาคอส มารีนาคอส
อืม
กูโดนลากหัวกูโดนลากหัวคมคม
อืม
เมานี่เมานี่
โอ้น้อง น้อง
โอ้ยมันไปไหนแล้ว
ซ้อนอะไรกันขนาดนั้นนะลูก
อีอีห่างกล้วยอีห่างกล้วย
แวนแวนนาคอสขึ้นบนเนาะ
โอ้ยโดนยิง
เออแวนทำไม
วิภาวดีถูกยิง ไอ้โบ๊ทอย่าไปพิมพ์ให้มันโกรธได้ไหมขอร้อง
ชอบยั่วโมโหอ่ะ
สกินวิ่งรอตีเลยเหรอ
เจ๋ง มึงนี่นะ
ชอบยั่วโมโห มันจะได้สนใจแต่ฉันไงพวกแกก็จะได้ไปทำภารกิจเอาป้อมไงเข้าใจไหม
รอ อ๋อแผนเป็นอย่างนี้
ฉันทำเพื่อทำเพื่อทีมอยู่นะ ยี่อยากไว้ตายอีกแล้วอยากไว้ตายอีกแล้ว
เออ เอือ
อุ้ยต้องไปช่วยล่างหน่อยแล้ว
จริงเอลสูได้แค่นี้เหรอวะ
มาแล้ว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 ไม่อืม
ทีเดียวทีเดียว
อ้าย
ขึ้นมาแล้วนะ
ถอยเลยค่ะถอยเลยค่ะ ไหม
มันขับรถยังมันขับรถยังกูยังไม่ได้ยินเสียง
ขับไปแล้วมันขับไปแล้วมันไปชนใครก็ไม่รู้
เอา เอา อ่ะพี่พีทเล่นอะไรอ่ะ
โตโรโต
โซโล่เหรอ
เล่นขวา
โร ติดน้องวูคอง
อ้าวกูไปกดฟิกทำไมวะเนี่ย
นาคอส นาคอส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 
ถอยก่อนถอยก่อนเยอะมากเยอะมากสี่ตัวนะ
โอ้โห
สู้ได้วะ
อันนั้นก็อยากได้เออเอาสู้ได้อะไรล่ะพี่ออกมาแล้วนะ
ก็ออกทันเหมือนกันไม่เป็นไร
มันได้ป้อมไปแล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกลาง
ไปเร็วจัง
มานาหมดนะโบทโบทโบทพี่โบทมานากูหมดนะถอยมันเยอะ ตรงนั้นเยอะเท่ากับตรงนั้นต้องมีโบท
อืม
มันสตาร์ทรถอีกแล้วมันชนใครอ่ะโอ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมันขี่มังกรชน
เฮ้ย
ไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ
ไม่ต่อ ถ้าไม่ตีต่อวิ่งใส่ป้อมให้ได้ไอ้ป้อมไม่ตาย
อุ้ยแรงมาก แรงมาก
อีนางนี่เป็นใคร
พี่นัทหรือเปล่าเนี่ย
นี่มันเป็นใคร
เอาไหม
พี่นัทหรือเปล่า
มันไม่ใช่ตีกูตายมันก็ไม่ใช่คน
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยระวังมันขี่รถอีกแล้วโบ๊ทโบ๊ท
โอ้ยเดี๋ยวมันจะตายแล้ว
ตายคู่เลย
จะตายแล้วอ่ะ
มันสตาร์ทรถอีกแล้ว กูป้อมไหนที่กูดูมีสิทธิ์จะได้วะกลางกลาง
ปัจจุบันหน้าหนาวสาวสาวพระแต่
อยู่มากเลย
เป็นก็แย่
เออ โบ๊ทตานี้ตาท้ายว่ะแบตส้ม
ก็แค่ส้มสุกยังไม่แดง
ที่แต่สูงก็ดีที่แถมมาจากมากับโทรศัพท์ที่เรียกว่าที่ชาร์จไหมนะ
เออ
เฮ้ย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 อย่าบัฟกันดิ
ไม่เตรียมพร้อมเลย
อย่าบัฟกันดิ
เตรียมพร้อมเลยคุณโปรกอดเขาก็เพิ่งมา มันจะรีบไปได้ไงอีกสัก
เราเล่นกันไปหลายตาแล้วโบ๊ทเราเล่นกันไปหลายตาแล้ว
อีกสักตา
กูแก่แล้วกูเล่นได้แค่นี้แหละกูเมื่อย
หลายตา อะไร อย่ามาสู่อย่ามาทำเป็นนุกนิก
โอ๊ยกูโดนชนกูโดนชนกูโดนชน
นุกนิกนักบิด
กูไม่บิดมึงก็บุญขนาดไหนแล้วนี่เป็นไงล่ะทวงบุญคุณ
อย่ามาเป็นนักบิด
กูไม่เคยบิด ไม่เคยบิดมึงสักรอบแต่แค่เล่นกับมึงน้อยรอบแค่นั้นเอง
อย่ามาอย่ามา
อะไรอะไร
กลางวันกลางวันงานเงินอ่ะไม่ทำ
วาบวาบวาบถ้าวาบ
แต่เกม
อุ้ยเหมือนผัวเมียเลยเว้ยน่าเกลียด
แหมอีนี่
อยู่ข้างๆก็เหมือนผัวเมียเกินไป
ตัวเหมือนฉันเอง
กูมาก่อนค่ะมึงเพิ่งเข้าเนาะ
โอ้
มันขี่รถมานี่แน่เลยชิบหายตายหากันแน่ๆ
ฉันมากับเขา หรือเปล่า
มาเลยเมียฟอสมาเลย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 
เขามากับฉัน
ตุ๊กตาหน้ารถของมันเป็นใครอะ
ไม่เป็นโดน
อะไรนะสุ
ตุ๊กตาหน้ารถของมันเป็นใครอะมันเอาใครซ้อนไปบ่อยที่สุด
ไม่รู้อ่ะ
มีแกนมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ damage วิ่งไล่ฆ่ามันก็มาก
เธอนั้นที่รู้ดี กับฉันได้ไหมสิ่งที่ฉันไม่รู้
โอ้โหเดี๋ยวจะมีคนโดนฆ่าตายนะที่อยู่ข้างบนนะจะดูแล้ว
ยูสุเนี่ย
ดูเลย
เรื่องปกติ
แน่ๆอ่ะมีตัววิ่งไปแน่ๆไม่นับเรื่อยๆหน้านะ
โอ้ยมีคนสตาร์ทรถฉันตายแน่เลยฉันตายแน่เลย
ไปหาละ ไปหาละ
ฉันตายแน่เลยโบทเยอะ
ตายแล้วมันวิ่งไปผิดเลนมันวิ่งไปผิดเลน
เข้าเลนโบน
อืม
วนกลับมา
เข้าเลนไหนเข้าเลนไหน
สู้อากาธามาวันไหนอ่ะ
โอ้เรียบร้อยกู
ไม่แน่ใจเพราะสูไม่ได้ดูดิสนีย์นานแล้วอะโบท
อันนี้
สุ
มึงไม่ได้เก่งอะไรเลย
สุยกเลิกไปแล้วอะ
มึงเล่นพลาดบ่อยมากมึงได้ ได้คิวมาได้ไงวะ
ฉันก็ยกเลิกไปแล้วสุ
อืม
มาคุณเลย
แพงอ่ะ
อืมมันแพง
จากเดือนเก้าเก้าอีดอกไปเดือนละเท่าไหร่นะ
เออเด้งเกินสองร้อย
มึงได้เก้าคิวได้ยังไงวะ พี่เจน
จริงโหดเกินคุณพี่นาคอสยังเฉาเลย
ความรู้สึกมันไม่เก่งหรอ มันเล่นพลาดบ่อยอะ
แต่ก็ดูระดับสกินด้วย
แต่แค่ฆ่ามันไม่ได้ มาสิมาสิมา อะไรแบบเนี้ยชอบเลย เข้ามาเนี่ย
อีนาง อีนางกล้วยอีนางกล้วย
เฮ้ยฉี เอ๊ะถอย ให้กูเดินรับไม่ให้ยิงหรอกทีกู เดินรับป้อมไม่ด้วย
อุ้ยวันนี้ชนะตลอดเลยอ่ะงงมาก
เออ
ดีแล้ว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 
เออ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวมันจะพลิก นั่นกูว่าละ
ใช่ใช่ต่อยเลยบีบเราหมดมันเกิดหมดนะ เกิดหมดนะเรียบร้อยมีคนโดนชนแน่
อีโบท มึง มึงพูดอะมึงพูดอะมึงพูด
มาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว
เห็นไหมมันก็จะพุ่งมาหาดิฉันนั่นแหละ กล้า กล้านักจ้ะ
อ่าสวัสดีตะเวน
ตายหนึ่ง เออ ซุปเปอร์ฉีสู้เขา
อีสับปะรดมีล้อมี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 คนในนี้อยู่นี่
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
ใช่มีคนตีอยู่เพราะว่ากูดูจากฉี เห็นแล้วเอลสูตีเด้ง <laughs> เด้ง สู้เขาฉี
อืมเกอรี่เบอร์รี่ไปเลยเป็นไงล่ะ
เอาแล้วก็ไม่เอา
มันตีมันคือมาคว้าอยู่อะ
เกอรี่เบอร์รี่ไปเลย เด้งเด้งกับเด้งเด้งข้างหน้า
โอ้ my god เยอะเกินคุณพี่ถอยเถอะ
ได้ได้ไงวะเนี่ย ได้ได้ได้มันไม่กล้าเขาแล้วสยองกึ่มเมื่อเมื่อกี้วิ่งเข้าไปอะ
ปล่อยบนไหมล่ะ
ไปบนไปบนเดี๋ยวดูแลมังกรเอง
ใครได้อ่ะ อ๋อยิสุอยู่บนแล้วนี่
ใช่รอแล้วมันจะม้วนรถเข้ามาชนกูแน่
ปวดแม่งเลย ไม่หรอกนี่เดินทางอยู่
ๆมีสองแล้วมีสองแล้ว มันว่าไอพี่ แพ้
ทางไหนได้กูอยากรู้ว่ามึงจะไปทางไหนได้วะ ไปไม่ได้มันหมดหนทางรอดแล้วเมื่อกี้อะ
อืมอุ้ยทำไมวันนี้แปลกอะโบ๊ท
โซยหน้าโซยหลัง
บ้านแหลกสามทางตลอดเลย
ฮะ
วันนี้แปลกวันนี้แปลก
อยู่แล้วสิ ฮะ
เอลสู่ยิงว่าว เดินไถสวนด้วยมาเดมาเด เอ๊มาเดมาเด มาเด มันมาแล้ววะ
มันมาแล้ว
มาเจ๊เอ้าวิกฟิกไปหามันฆ่าเฉย
ไอพี่ไม่ตายน้องโทษทีว่ะ
นี่
เท่
ช่วยด้ว
อืมไหนพอก็ไม่วิ่งมา
เท่หนีเถอะ
ย <laughs>
ลูกมันเริ่ม
บอกไหนบอกจะรับให้มันชนให้ โดนตลอดเลยแบน
จริง
ได้นาคอสประเด พวกกูไม่ทันหรอกแต่ มันก็ต้องลองป่าวะ อืม
เอ้ยชน
อนาคต เออ แล้วว่ะ นี่ไม่น่ารอด รอดครับประเด็น รอดได้ไงวะ แล้วยังรอดอยู่เป็นไงล่ะ
สามทางเหรอจ๊ะ
คนอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้
พี่
นาคอสวิ่งมาครับเก็บหมดครับหน้าคอสจังหวะนี้
ฉันไม่ได้อยู่ในเฟรมอยู่แล้วสินะ
อีวับใส่เขาโดนเขา
ฉันไม่ได้อยู่ในเฟรมอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่อาจจะได้อยู่อาจจะได้อยู่เพราะไม่ไหวไม่ไหว
ยังจบไม่ได้ ยังจบไม่ได้
จบไม่ได้
ยังจบไม่ได้
จบไม่ได้
นาคอสมันเดินตัดคีปอยู่นั่นน่ะ
โบ๊ทเป็นเพราะมึงนั่นแหละ
เปรตเนี่ยที่จริงมันต้องตัดคีปนู่นนอกป้อม
เอ้ย
มีตัววิ่งคนเนี่ย
เห็นไหมมันก็ง่วงเหมือนกันนั่นแหละจริงๆแล้ว
อย่าลืมปั่นวิวให้ที่วีนะ
มึงไปปั่นวิวให้กูก่อนค่ะ
ฉันปั่นใน
ตัดลงให้
ที่วีอยู่
เปิดนะทุกคน
เอ้ายังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยตายแล้ว อย่านะอย่านะพลิกนะพลิกนะโบ๊ท
อืมอืมอืมเดี๋ยวโทรมาเลยมาเลยมาเลย
นะ
พลิกนะบอสพลิกนะบอส
เพลงมันหลอนหูเวอร์
โอ้ไม่โบสพิกเดอะบอลส์เฝ้าดาร์กไว้เลยบอส
เดี๋ยวก่อนดีกว่า ไม่อ๋อ
นะ
อยู่มันมันต้องกลับไปเคลียร์คีปอะ
มันจะเคลียร์ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ามีมี
ตัวตีดาก็จะมาแค่ตัวเดียวก็คือนาคอสจะวิ่งมา
อ่าโบสโซนไว้
เอาดาร์กดีกว่า
โซนไว้ โซนไว้เท่ากับตีเลยชิบหาย
เย็นใจเย็น
สู้รีบมาเร็วเปิดแล้ว
เอ้าผิดที่กูอีกกูบอกให้แค่โซนชิบหาย
กลางเอลสู
สู้กว่านี้สู้เร็วกว่านี้
มีตัว
โอ้ยโอ้ย กูบอกให้แค่โซนไม่ได้บอกให้มึงเปิด
มันขึ้นบนมันขึ้นบนมันอยู่บนเราได้แล้วดาร์กตัวเนี้ย
เอาเลยสู้จะโซนทำไม
มันอยู่มังกรกันเชื่อเลย ไม่ทันหรอ
ขับรถมาชนฉันแน่เลยฉันอยู่คนเดียว
แต่มันยังไม่กลับไปเพราะนาคอสจะวิ่งไปก่อน คือมันได้นะนาคอสนะ
เอ้ยล้างให้อะดิ แม่งไอ้เอา
มันก็
กระสุน โอ้ยโดนอะไรเนี่ย
โอ้ยเจ็บ โอ้ยโดนอีกแล้ว
ไปกูสิงมังกรไปแล้วนะ
ว้าย
เนี่ยกูให้มึงชนไปดิเออ ลากอะไรไว้แค่
กูสิงกูสิงมังกรกูสิงมังกรกูสิงมังกร คาริสดาราคาเรส ดาคาเรส ดาคา
ตาย
อุ้ยเลือด
เรส
แต่ เฮียชนแม่งเลย
สิงมังกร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 
น้อยแต่พี่ก็เอาไอ้น้อง
สิงมังกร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 เอาตาย สิงมังกร
เออ เออเออเออ
เล
ไม่รู้จะบ้างไหนไผ่อะ
ิศ ชนะอีกแล้วอีบ้า
เฮ้
วันนี้ดีจัง
จริงครับพี่ ไปแล้ว